ฝั่งนี้ โอ้โหเก๋าจริงเก๋าจริงนะฮะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวจริง อ้าว เพลงต่อไปฮะช่วยกันหน่อยนะเพลงนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี เศร้าๆซึ้งๆเหมาะกับบรรยากาศชิลๆนะครับ อ่าดนตรีครับ ยืมเพลงเข้ามาร้องก่อนแล้วกันนะ ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธอดังเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะของความอ่อนไหว เหน็ดเหนื่อยรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับ อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี เสียงดีแล้วแต่ยังไม่ดีที่สุดนะฮะ สิ่งใหม่ๆไม่เคยให้เข้ามา คนไม่มีเวลาแม้นานยังไง แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ เพื่อจะพร้อมรอเธอต่อไป เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหวไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิมทุกคนทำได้ดีกว่านี้พร้อมกัน อ้าวเธอ รู้ไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงากันไหมบ้างไหม เธอรออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้ เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี โอ้โห ความทรงจำที่ดีฉันขอให้มันไม่หายไป แต่เธอคงจะลืมว่าเธอมีใคร กาลเวลาอาจมีเงื่อนไข แต่แตกต่างกับใจของฉัน ที่รอเพียงเธอเหมือนเดิม Yeah. Oh, ยังรออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี โอ้ ขอบคุณมากครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะสำหรับแขก วี ไอ พี ชั้นสองนะฮะ นี่ รู้นะฮะว่าขี้เกียจเดินลงมานะครับอะไรครับอันนี้อะไรครับ ให้เหรอครับ ปกติให้ดอกไม้นี่มันต้องมีนิดนิดนึงนะ เหน็บเหน็บอ่ะสักนิดนึงนะ เฮ้ย เราเล่นเราเล่นนะ แหม ผมไม่เห็นแก่เงินขนาดนั้นนะฮะ ผมรู้ว่าจะแบงค์ยี่สิบให้นะครับ อะไรอะไร ขอบคุณมากครับครับผมนะฮะ พี่คนนี้เขาชื่อพี่จันนะครับผม เป็นแฟนขับผมมานานแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> นะครับและยังจะอยู่อีกนานครับผมนะฮะ ใครไม่เคยเห็นหน้าจำหน้าค่าตาไว้นะครับต่อไปนี้นะครับเขาจะอนาคตยาวไกลมากนะครับ ในวงการนี้นะฮะเขายังอยู่อีกนานนะครับ จะแจ้งเกิดตอนอายุสี่สิบแปดนะครับผม อ่ะเพลงสุดท้ายแล้วนี้นะผมอยากจะเล่นกับคนเยอะๆแต่ว่า เนื่องจากผมดมควันสโมกไปเยอะนะเมื่อกี้มึน อยากจะร้องเพลงซิงเกิลใหม่ใจจะขาดนะแต่ตอนนี้ แต่มันยังไม่เสร็จไงก็เลย นะฮะนี่อีกไม่นานแล้วอีกไม่นานเกินรอเราจะได้ร้องให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับติดตามมาให้ดีนะครับซิงเกิลใหม่ของผมนะฮะ เป็นซิงเกิลเพื่อชีวิตนะครับ อ่าถ่ายให้เสร็จครับหล่อหรือยังครับไม่หล่อถ่ายใหม่ได้นะครับ ถอดแว่นผมบอกว่าข้อแม้คือทุกคนต้องเอากล้องลงไปเพราะว่าผมเป็นคนขี้อายมากจริงๆนะครับ วันนี้นี่ผมสิวขึ้นตรงหางตา ใครใครไปลงพันทิปนี่ไม่ได้ ไม่ชอบออริทัศน์หน้าผมออกนะฮะ อ่ะเพลงสุดท้ายครับเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรก